คำเตือน สูตรที่นำมาแบ่งปันเป็นเพียงสถิติการคำนวณสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณี ช่องนี้เป็นแค่เพียงสื่อกลางที่นำสูตรที่น่าสนใจมานำเสนอ ส่วนผลการออกรางวัลจะเป็นอย่างไรนั้นก็ไม่อาจทราบได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนสมาชิกเจาะเลขเด่นสูตรหวยพารวยที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะแอดมินก็จะพาเพื่อนมาคำนวณสูตรแต้มรวมสองตัวล่างนะคะ โดยสูตรแต้มรวมนี้นะคะ สูตรการคำนวณแรกนะคะ เป็นสูตรแต้มรวมจะใช้หลักร้อยบวกกันสองครั้งนะคะ บวกหกคงที่ผลลัพธ์ที่ได้เท่ากับ x บวกสี่นะคะก็จะได้ผลลัพธ์สองตัวคือ x แล้วก็ x ที่มาบวกสี่แล้ว และเลขเด่นนะคะ เลขเด่นก็จะใช้หลักหน่วยบนนะคะ บวกหกคงที่ผลลัพธ์ที่ได้เท่ากับ x อ่าแล้วก็อีกตัวหนึ่งจะเป็น x บวกสามนะคะ อ่าเราลองมาดูวิธีคำนวณของสูตรแต้มรวมก่อนนะคะ สูตรแต้มรวมแอดมินก็จะบวกไว้ช่องสีฟ้านะคะ ส่วนสูตรเลขเด่นแอดมินก็จะบวกไว้ที่ช่องสีแดงนี้นะคะ เราก็จะนำสูตรเลขเด่นนะคะ มาจับคู่เพื่อให้ได้ แต้มเท่ากับแต้มรวมมันก็จะเป็นเลขเด่น เป็นคู่ชุดเลขเด่นของงวดนั้นๆอ่ะเรามาดูกันช้าๆนะคะ เพราะว่ามีเพื่อนบางคนยังไม่ค่อยเข้าใจนะคะ เราก็มาดูไปพร้อมๆกันนะคะ เริ่มจากสูตรแต้มรวมก่อนนะคะ สูตรแต้มรวมอ่ะเส้นสีฟ้านะคะ หลักร้อยบวกกันสองครั้งก็นำ สี่ บวกสี่นะคะอ่าแต้มรวมอันนี้ก็เป็น สี่บวกสี่ก็เท่ากับแปดนะคะสี่บวกสี่เท่ากับแปดนำแปดมาบวกหกคงที่นะคะแปดบวกหกได้สิบสี่นะคะเราก็ใส่ไว้เฉพาะเลขสี่ นำสี่มาบวกสี่ได้แปดนะคะ แต้มรวมของเราแต้มที่หนึ่งคือแต้มสี่และแต้มที่สองคือแต้มแปดนะคะทีนี้มาดูเลขเด่นนะคะเลขเด่นเราจะใช้หลักหน่วยนะคะดึงลงมาเลยนะคะบวก หลักหน่วยของเราคือเลขหกเราก็ดึงเลขหกลงมา นำหกมาบวกหกคงที่ค่ะหกบวกหกได้สิบสองนะคะใส่เฉพาะเลขสอง สองบวกสามได้ห้านะคะเราก็ดึงเลขห้า ลงมา ทีนี้เราก็จะนำเลขเด่นนะคะเลขเด่นมาบวกให้ได้แต้มรวมโดยใช้ ตัวเลขเด่น หนึ่งตัวนะคะเป็นหลัก โดยเราจะนำเลขเด่นมาจับชุด เราก็ดูเราก็เริ่มจากเลขสองนะคะเริ่มจากเลขสองก่อนเราก็ดูว่าสองบวกอะไรได้สี่ก็คือสองบวกสอง สองบวกสองได้สี่เราก็ใส่สอง บวกสองแต่เราไม่ต้องใส่เครื่องหมายบวก อ่า มันก็จะเป็นเลขเด่นคือเลขสอง สองนะคะเท่ากับสองบวกสองเราเอาสองไว้เอาเอาบวกไว้ในใจนะคะสองบวกสองได้แต้มรวมคือแต้มสี่ อ่ะต่อไปนะคะ แต้มที่สองเราก็ใช้เลขเด่นเลขสองเนี่ยนะคะ สองบวกอะไรได้แปด อ่ะก็คือสองบวก หกนะคะ สองบวกหกได้แต้ม แปดนี่นะคะ เลขเด่น ชุดเลขสองมันก็ออกมาแล้วก็คือเลขสอง สองและสอง หก ทีนี้เรามาดูแต้มแต้มต่อไปนะคะ เลขเด่นเลขห้านะคะ เราก็นำเลขห้ามาบวกอะไรให้ได้สี่แต่ห้ามันบวกสี่มันเกินแล้วใช่ไหมคะเราก็ต้อง ทดนะคะทดไปทดไปสิบแต้มนะคะก็เป็นห้าบวกอะไรได้สิบสี่ ก็คือ ห้า เก้า ห้าบวกเก้าได้สิบสี่นะคะก็เป็นห้า เก้าต่อไปห้าบวกอะไรได้แปดก็คือห้า สาม เข้าใจนะคะเพื่อนๆอ่าทีนี้เรามาดูผลการออกรางวัลนะคะ ผลการออกรางวัล ศูนย์ ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า ห้าและสองตัวล่างออกสอง สองนะคะงวดนี้สองตัวล่างออกสอง สองมันก็เข้ามาที่เลขนี้นะคะสอง สอง เห็นไหมคะ สอง สองมันก็เข้ามาที่เลขเด่นคือเลขสอง และแต้มรวมที่ได้ก็คือแต้ม สี่นะคะ อ่ะมาดูงวดต่อไปนะคะ นำศูนย์มาบวกศูนย์นะคะศูนย์บวกศูนย์เท่ากับศูนย์ค่ะ ศูนย์บวกหกได้หก หกบวกสี่ได้สิบนะคะใส่ศูนย์ แต้มรวมคือหกและศูนย์ต่อไปเลขเด่นนะคะดึงเลขห้าลงมา นำห้ามาบวกหก ห้าบวกหกได้สิบเอ็ดใส่หนึ่งนะคะหนึ่งบวกสามได้สี่ อ่าดูทีละหลักนะคะ นำเลขเด่นมารวมแต้มนะคะ หนึ่ง บวกอะไรได้หกก็คือ หนึ่ง ห้า หนึ่งบวกอะไรได้ศูนย์ ก็คือ หนึ่ง เก้าเพราะว่าหนึ่งบวกเก้าได้สิบนะคะเราตัดเลขหนึ่งตัวหน้าก็เหลือเลขศูนย์นะคะต่อไป เลขเด่นสี่นะคะสี่บวกอะไรได้หกคะ สี่ สอง สี่บวกอะไรได้ศูนย์ สี่ หกเพราะสี่บวกหกได้สิบนะคะก็เป็นศูนย์แต้ม ดูผลการออกรางวัลนะคะผลการออกรางวัลแปด สาม หนึ่ง ห้า หก เจ็ดและสองตัวล่างออกสอง สี่นะคะสอง สี่ก็เข้ามาที่ชุดนี้นะคะชุดสี่ สองนะคะ สี่ สอง สอง สี่ เลขเด่นก็คือเลขสี่ และแต้มรวมนะคะสี่บวกสองได้หกแต้มนะคะ ต่อไปค่ะ ดูเลยนะคะ ห้าบวกห้านำห้ามาบวกห้าก่อนห้าบวกห้าได้สิบนะคะ ใส่ศูนย์นำศูนย์มาบวกหกนะคะได้หก หกบวกสี่ได้สิบใส่ศูนย์ค่ะ ต่อไปนะคะเลขเด่นนะคะ ใช้ เลขเจ็ดดึงลงมา เจ็ดบวกหกได้สิบสามนะคะใส่สาม สามบวกสามได้หกค่ะ อ่ะมาดูนะคะการรวมแต้มนำเลขเด่นนะคะเลขสาม สามบวกอะไรได้หกแต้มสามบวกสาม สามบวกอะไรได้ศูนย์แต้มคะ สามบวก เจ็ด ต่อไปนะคะหกบวกอะไรได้หกแต้ม หก ศูนย์หกอะไรหกบวกอะไรได้สิบแต้มคะหรือศูนย์แต้มก็คือ หกบวกสี่นะคะจะได้สิบ ก็เป็นศูนย์แต้มนะคะ ผลการออกรางวัลนะคะห้า หนึ่ง หก เก้า หก เจ็ดและสองตัวล่างออกหก สี่นะคะงวดนี้นะคะแต้มรวมของเรานะคะจับชุดได้หก สี่ก็เข้าที่เลขเด่นเลขหกและแต้มรวมคือแต้มศูนย์นะคะหกบวกสี่ได้สิบนะคะ เรามาดูงวดล่าสุดเลยนะคะงวดล่าสุดคืองวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมหกสาม ก็ใช้ผลการออกรางวัลของงวดก่อนนะคะ ห้า หนึ่ง หก เก้า หก เจ็ดใช้เฉพาะหลักร้อยหลักร้อยคือเลขเก้า เก้าบวกเก้าเท่ากับสิบแปดนะคะใส่แปด นำแปดมาบวกหกค่ะแปดบวกหกได้สิบสี่ใส่สี่ สี่บวกสี่ได้แปดแต้มรวมได้แต้มสี่และแต้มแปดนะคะต่อไปเลขเด่นนะคะเลขเด่นก็ดึงเลขเจ็ดลงมาเจ็ดบวกหกได้สิบสามนะคะใส่สาม สามบวกสามได้หกค่ะ เลขเด่นที่เราจะนำมาจับชุดนะคะก็คือเลขสามและเลขหก มาดูนะคะ เริ่มจากเลขสามก่อนนะคะสามบวกอะไรได้สี่ก็คือ สาม หนึ่ง สามบวกอะไรได้แปด สาม ห้า ต่อไปแต้มหก เลขเด่นเลขหกนะคะหกบวกอะไรได้สี่ หก แปดนะคะเพราะหกบวกแปดได้สิบสี่ หก บวกอะไรได้แปดคะ หก สอง อันนี้นะคะก็เป็น เลขเด่นสูตรแต้มรวมล่างนะคะในงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมหกสามนะคะได้เลขชุดก็คือสาม หนึ่ง หก แปด สาม ห้าและหก สองนะคะ เลขเด่นเลขไหนจะมา รอลุ้นผลกันนะคะ มีเลขไหนโดนใจเพื่อนๆก็ลองคอมเมนต์มาคุยกันนะคะ ช่องนี้ก็เป็นแค่เพียงสื่อกลางค่ะที่นำสูตรที่น่าสนใจมานำเสนอนะส่วนผลการออกรางวัลจะเป็นอย่างไรนั้นก็ไม่อาจทราบได้นะคะเพื่อนๆก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจนะคะใครยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามให้ด้วยนะคะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้แอดมินก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ